ำให้บ้านเมืองสงบสุข เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ท่านมานี่ได้ท่านไปโน่นได้ไปนี่ได้ นะเพราะบ้านเมืองสงบสุข ท่านต้องทำให้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นอย่างยั่งยืน จากนี้ไปต่อจาก5 ปีที่เราช่วยกันทำมานะครับเราจะต้องลดความขัดแย้ง เราจะต้องหัวใจแห่งความรักความสามัคคีคืนมา ใช่หรือไม่ใช่ ความรัก รักตัวเองรักพ่อแม่รักครอบครัว รักชาติ รักศาสนา รักพระมหากษัตริย์ ใครเห็นด้วยลุกขึ้นยืนมายืนขึ้น รวมพลังลุกขึ้น เราอย่านั่งรอเราต้องลุกขึ้นแล้วก็ก้าวเดินไปพร้อมกับผม พยุงกันไปลากกันไป เข็นกันไปก็ต้องทำ เพราะว่า เรามีศักยภาพมากมาย ประเทศไทยมีศักยภาพเยอะแยะ